สวัสดีครับ มื้อนี้เสนอเมนู ลาบหมูนะครับ นี่ครับจากเชฟผู้ชำนาญการครับ ทำการ ลาบนะครับมื้อนี้ เราได้เนื้อหมูมาแล้วก็มาซอยเป็นตอนเป็นตอนนะครับ ครับ ซอยเป็นตอนเป็นตอนนะครับ ตอนน้อยๆครับจะได้มาทำการฟักนะครับ มันจั่งฟักง่ายนะครับ เป็นตอนน้อยๆเวลาฟักฟักง่ายนะครับ นี่ครับฟักฟัก มักตอนส่ำใดเราก็ กะเอาเลยนะครับ เวลาเราฟักครับ เดี๋ยวมุนส่ำใดครับ นี่ครับ ฟัก ฟักเนื้อนะครับ นี่ครับ เครื่องในก็ต้มแล้วเรียบร้อยนะครับ ใส่ตับหนังนะครับ เนื้อที่ฟักแล้วแล้วก็ทำการลวกนะครับ ลวกให้มันสุกนะครับ นี่ครับ ลวกเนื้อมันสุก ลวกเนื้อสุกแล้วก็ปล่อยไว้ให้มันเย็นนะครับจั่งเราจั่งเอามาปรุงนะครับ นี่ครับ ลวกเนื้อที่ฟักแล้วนะครับ ทำการลวก เอาเครื่องในมาซอยนะครับ ซอยเป็นตอนนะครับนี่ครับตับ เอาตับมาซอยนะครับ นี่ครับร้อนๆเลยครับ ต้มใหม่ๆนะครับ ซอยเป็นตอนเป็นตอนตามที่เราต้องการนะครับเบิ่งวิธีการ ซอยของเชฟนะครับ นี่ครับ วิธีการซอยนะครับ ผักนะครับผักกินกับนะครับผักแตงครับ นี่ครับ เนื้อก็สุกแล้วนะครับ ลวกสุกแล้วแล้วนะครับ เครื่องในก็ซอยแล้วครับ นี่ครับ ตับซอยแล้วแล้วครับ เหลือหนังกับไส้นะครับครับทำการซอยหนังนะครับ ตอนประมาณนี้นะครับ นี่ครับ แล้วก็ใส่มาซอยนะครับ นี่ครับ การซอย จากเชฟผู้ชำนาญการนะครับซอยเรียบร้อยเอามารวมกันนะครับ เครื่องใน เนื้อหนังนะครับ ก็ทำเอาน้ำต้มนะครับน้ำต้มมาใส่นะครับ น้ำต้ม มาใส่เพื่อสิปรุงนะครับ มักหน่อยมักหลายก็แล้วแต่นะครับน้ำครับ อย่ามาซอยหอมนะครับ ซอยหอมเพื่อสิใส่กับลาบครับ ตอนปรุงนะครับ นี่ครับ จะมีเจียว เจียวกระเทียมใส่นำเนาะครับ จะได้หอมๆนะครับ นี่ครับ ใส่เครื่องปรุงแล้วพริกผง ข้าวคั่ว บีบบักนาว บักนาวใส่ ผงชูรสนะครับ ก็มีใส่ใบบักกูดนำเล็กน้อยนะครับ ซอยใส่นำนะครับ ได้หอมครับ นี่ครับ บีบน้ำบักนาวใส่ ส้มปานใด มักส้มจั่งใดก็เอาตามต้องการเลยนะครับ ความเปรี้ยวครับ แล้วก็คนให้มันเข้ากันเนาะครับ นี่ครับ คน คนให้มันเข้ากันครับ คลุกเคล้าให้มันเข้ากันเนาะครับ หน้าตาครับ สุดยอดแล้วครับ แซ่บๆเลยนี่ครับ ลาบหมูนะครับ แล้วจั่งเอาผักหอมมาใส่นะครับ นี่ครับ ผักหอมที่ซอยไว้เอามาใส่นะครับ นี่ครับ เพิ่มสีสันความหอมเข้าไปอีกนะครับ สุดยอดเมนูมื้อนี้ครับ ลาบหมู